เขาบอกกล้องตัวนี้เป็นกล้องแห่งยุคเลยเนี่ย
ยุคไหนเนี่ย
ไม่ไม่เล่นต่อละขอแค่นี้พอ
โอเค สำหรับรอยสักที่อยู่ในบนเรือนร่างของผมนะตอนนี้
เออก็คือ
ก็คือมาจากคนนี้ล้วนๆเลยครับ
อ๋อ สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับต้นครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อู๋ครับผมเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อ่า วันนี้เราอยู่ที่
ที่
ช่างชุย
ช่างช่วยโอ
ช่างชุยเขาบอ้กให้พูดให้อลังการหน่อยเออพูดอย่าง
ย เออดูน่าสนใจไง
เออน่าสนใจช่างชุยนะครับก็ขอบคุณสถานที่สวยๆ
เรามา โอ้โห
มาแล้วประทับใจมาก
สุดยอด
เผอิญว่าวันนี้มันมีความพิเศษหน่อยพอดีกูได้
ครับ
กล้องมารีวิว
เอ
อ่าตัวนี้คือรุ่นใหม่เลย Nikon ซี
อได้มาใหม่เลย ครับ
ห้า เป็นครั้งแรกที่เราจะได้รีวิวกล้อง
และครั้งสุดท้ายด้วยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอให้มีหลายๆครั้งอ่าแต่ว่าเราอยากจะรู้จริงๆเลยว่าไอ้กล้องตัวนี้มีประสิทธิภาพยังไงเพราะโดยปกติพี่ใช้
<laughs> อ่าโอเค อืม
ซี หก คือเรา happy อยู่แล้วแต่เนี่ยเขาทำมาแบบเป็นรุ่นที่เล็กๆราคาย่อมเยาลงมาหน่อย
ครับ อ่า เออ
แต่ประสิทธิภาพจะดีไม่ดีไงเราอยากจะรู้ไง
เขาบอกกล้องตัวนี้เป็นกล้องแห่งยุคเลยเนี่ย
ยุคไหนเนี่ย
ไม่ไม่เล่นต่อละขอแค่นี้พอ
โอเค เอ้ยแล้วก็เผอิญว่าวันนี้เราได้แบบดีๆ
ครับคอนเซปต์ของเราวันนี้คือ
นี่ คือเราอยากจะมาถ่าย portrait เหมือนเดิมแหละแต่ว่าเผอิญว่าเรามีแบบที่ค่อนข้างจะเข้ากับสถานที่นิดหนึ่งมี
ครับ
Okay.
เพื่อนสนิทของผมเปิดร้านสักอยู่ที่นี่
ร้านสัก
ต้องบอกก่อนว่าเป็นช่างแห่งยุคเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดร้านสักเลย
เปิดร้านสัก
แล้วตัวเขาสักไหม
ตัวเขาสัก
โอ้โหไม่อยากไม่
เขาเป็นนายกสมาคมช่างสักแห่งประเทศไทย
นายกด้วยโอ้โหเป็นนายกด้วย
ใช่ จะถามอยู่ว่าตอนนี้เด็กๆชูสามนิ้วกันเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง
เออ เออ
คนละนายกไม่ใช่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 
เหรอ ผมไม่ค่อยอยากไปแล้วอะพอรู้ว่าแบบเป็นช่างสักแม่บอกว่าคนมีรอยสักเนี่ยเป็นคนไม่ดี
เออไหนขอดูนี่แล้วมึงไปทำอะไรมาเนี่ยพวกนี้ฮะ ฮะ
<laughs> เปื้อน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 สีเปื้อนสี
สกปรกเลยเพื่อนอะไร โอเค เพื่อนเพื่อนเขียนตอนเด็ก
เออลบไม่ออก
ถุยเออเอาง่ายเราลองเข้าไปดูก่อนดีกว่าว่าแบบเราตอนนี้เขาพร้อมให้เราถ่ายหรือยัง
อ๋อ เออแล้ววันนี้ติดเลนส์อะไรมาวันนี้
เลนส์ห้าสิบขอเปลี่ยนมั่งคราวที่เราใช้ยี่สิบสี่เจ็ดสิบขอเป็นเลนส์
เออ
fix มั่ง
อืม
S Line ตัวนี้ราคาเบาๆเลยคมชัดเท่าที่ใช้นะ
เดี๋ยวไปลองดูเดี๋ยวไปลองดูว่าจะได้ภาพมาเป็นยังไง
อ่ะลองดูลองดู ได้เลยได้เลย
โอเคครับอ่ะงั้นตามไปเลยครับ
อ่ะไปไปไป
Let's get scratching.
แอน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพึ่งอ่า ช่างออสช่างออสออสในตำนานใช่เพราะว่าออสถ้าตำเร็วมันจะเสร็จเร็ว
อ๋อเลย
ถ้าตำนานๆมันจะเพลิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออนี่เพื่อนรักเพื่อนรักเลยครับเพื่อนรักวันนี้ร้าน Divineinktattoo นะครับต้องขอบคุณสถานที่นะ
ครับ
Divineinktattoo
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ช่างช่วย
โอ้โห
โครงการช่างช่วยอยู่ตรงถนน
ครับ โอเคครับ
อ่าโอเคอยู่ตรงโครงการช่างเขาเรียกถนนอะไรนะ
สิรินธร
สิรินธรโอเคครับต้องบอกว่าสำหรับรอยสักที่อยู่ในบนเรือนร่างของผมนะตอนนี้
เออ ก็คือ
ก็คือมาจากคนนี้ล้วนๆเลยครับ
ลูกค้านี่ช่วงนี้แน่นมาก
แน่นมากเพราะว่า
ถ้าใครแบบรีบก็ไปสั่งร้านอื่นก่อน <laughs> รอรอถ้าใครรีบรอก่อนรอร
รอรอ รอเพราะกูรอนานมากอ้าววันนี้ยังไงเดี๋ยวเรามาตามว่าเราจะมาถ่ายอะไรกัน
โอเค ครับรอชมรอชม
แล้วภาพจะออกมาเป็นยังไง
มา
นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีให้เห็นถึงการทำงานของอันนี้หน่อยเพราะว่าวันนี้เราจะใช้กล้อง สี่ห้า มาลองรีวิวดูว่าให้การที่เราถ่ายรูปในสถานที่ที่แสงน้อยอย่างเงี้ย
จะออกมาเป็นยังไงเออ
ก็เออจะออกมาเป็นยังไง การทำงานเข็มจิ้มไปที่เนื้อปาบปาบปาบ
เฮ้ยนี่ติดเลนส์ macro มาด้วยเนี่ย
ติดติดติด
ติดมาเอาลองมาดูนะลองใช้ดู
โอ้โหกระบอกเบอเริ่มเตรียมมาวันนี้
เล่นเล่นเล่นใช่ไหมอ่าเล่นเล่น
อ่าโอเค ยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามชม
โอเค ครับ
อ่าไป
ครับผม เขาต้องเห็นต่างหูนิดนึงเห็นหูอ่ะ เออ
อ่านี่แค่นี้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 มือมือมือเท้าอย่างเงี้ยเลยเท่เท่เท่เข้มเข้มเข้มไม่ต้องมองไม่ต้องมองก็มองไปทางด้านนี้
มองไปเท่าไหร่ครับ
มองหน้าไอ้เหี้ยนี่ก็ได้ ขอโทษครับหยอกหยอก โอเค เออเงยหน้างั้นดี เดี๋ยวตาเดี๋ยวมันเหมือนตาเลยมามองให้อย่างเงี้ยแบบมึงอะไรนักหนามึงจะถ่ายอะไรกูนักหนาอะไรเงี้ยเออมึงจะชี้อะไรเนี่ย
เออ เออสวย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 
มึงจะชี้อะไรโอ้โห
สวยสวยสวย
มึงจะ
ทำไม
มึงจะทิ่มตูดใคร นี่เอาเอาเหมือนเอามือประมาณอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้แค่แค่อย่างนี้เออตั้งคอเออนั่นแหละครับ เท่มาก มองมองว่าดีเยี่ยม ตายังไม่ต้องมองนะตาตามองโคตรเท่ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งมุมหน้ากำลัง
เห็นไหมเห็นรอยสักไหมเนี่ยเห็นรอยสักไหม
ไม่เห็น
อะไรวะ
ไปนะตามองด้านนี้นะมองให้อ่าโอเคหน้าเข้มเข้มดุดุ นี่เป็นผู้หญิงยอมเลยนะ
เอ้ย
อ่าแป๊บนึงเข้มเข้มไว้ก่อนโอเค ตอนนี้เท่าที่มองเมื่อกี้เรามองออกมาเนี่ยเราเห็นแสงมันมันเป็นลำๆลงมาเออเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากเล่นกับแสงพระอาทิตย์ที่มันมันมันวิ่งลงมาเงี้ย
เออ อ๋อ ก็เลยให้นายนายแบบมายืนนอกร้านหน่อย
มันน่าจะสวย ใช่ถูกต้อง
อ๋ออันนี้ฉากหน้าเป็นต้นไม้
เท่ ใช่ ล้วงล้วงแบบทั้งมือแบบแบบรีแลกซ์เลย
เออ เออ แล้วนะนั่นแหละหันหน้ามาเมื่อกี้แหละ
อ่า นั่นแหละ
ดี
เดี๋ยวลองหาช็อตดูนะ thank you เดี๋ยวส่งรูปให้เดี๋ยวแต่งสีให้แจ่มๆขอบคุณมากครับโอเคตอนนี้ก็นางแบบของเรามาแล้วคือ
มาครับ
ครับ
น้องอันทาดานโอเค เมื่อกี้เราจัดแจงกับสถานที่เรียบร้อยคือเมื่อกี้เราเห็นท่อเนี้ยเรามองว่าเฮ้ยถ้าเกิดยืนพิงกับไอ้เนี่ยอีกก็ดูแบบธรรมดาป่ะแต่แค่ยืนแค่นี้ก็พอแค่แบบแค่ยืนแบบ
เออ
ว้าว แค่นี้อ่านี่นี่แค่นี้แค่นี้แต่จือจือปากนะสวยเลยเยี่ยมอ่า ดี
เดียวก็ได้
อ่าเออนั่นแหละนั่นแหละเมื่อกี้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 กลับมาเออนั่นแหละดีเยี่ยมตาถ้ามองกล้องนะ
เอ้ยสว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 ยโอเค
สวยมากดี ดีมาก ร้อนมาก ว้า
โอเคไหม
เป็นเก้าอี้ออกมานั่งไม่ต้องเต็มก้นโอเค มันแอนแอนก้นมาเนี่ยอยากให้มองไปที่ที่กระจกมากกว่าแต่ว่าเราอยากเหมือนกับว่า
เออ
เออแต่ขาขอจิกให้มันดูเลิศขึ้นมานิดอ่าดีนั่นแหละนั่น
Okay.
สวยสวยสวยชวนลูกค้ามาถ่ายด้วยดิ
แหละดี ดี
เออพี่โอ
โอ้โหโคตรสวยเลย
แสงใช่ไหม
เออ
แสงมันออกเหลืองๆอ่ะอันว่ามันดูดูกึ่งแบบสีแบบวินเทจ
สวยสวยสวย
โอ้โหใช่อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่อันอันถูกต้องเลยอ่ะ อ่าบอกแล้วว่าวันนี้ถ่ายไปนี่ไม่มีทฤษฎีเลยนะ
นั่นไง
เพราะว่าใช้แต่ฝีมือล้วนๆฝีมือแล้วก็จริงๆหน้าตาก็มีผล
อ๋อ อ๋อ
พี่บอกตรงๆถ้า
เรื่องนี้
ทำให้
ถ้าไม่
สำคัญ
งานงานดีขึ้น
ใช่ทำให้งานดีขึ้นอ่าโอเค
หลังจากได้ลองใช้มาวันนี้เป็นไงบ้างครับ สี่ห้า
ซี ห้า ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเซ็นเซอร์มันต่างกับ ซี หก นะ มันคือเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับ
อืม
เจ็ดห้าศูนย์ ถ้าคนที่เคยใช้ เจ็ดห้าศูนย์ แล้ว happy คือก็ตอบโจทย์อ่ะ
ดีเลย
ก็คือตอบโจทย์
คือผมชอบนะเจ็ดห้าศูนย์นะไฟล์มันแบบทำสีมันแบบซับซ้อนหน่อยเออเออ
เออ ทำทำง่าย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 แต่เซ็นเซอร์มันจะต่างกัน
ครับ
ส่วนเรื่องโฟกัสก็มันก็จะช้ากว่า ซี หก หน่อย ไอตัวเนี้ยสำหรับตัวพี่นะ
Okay.
ครับครับ
พูดกันแบบง่ายๆ คือสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่ม
ครับ
นะ ถ้าจะเป็นสายอาชีพเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยโอเค
ทำงานได้
ทำงานได้ถ้าคุณไม่แคร์ว่าคุณรัวช็อตได้แค่สี่สี่สี่เอ่อต่อเนื่องได้สี่เฟรม
อ๋อถ่ายต่อเนื่อง สี่เฟรมต่อวินาทีครับ
ต่อหนึ่งวินาที ก็เลือกใช้ได้
ใช้ได้เอ้ยแต่จริงๆ
ในราคาที่มันย่อมเยา
คือ
อืม
เราถ่ายทั่วไปอ่ะสี่เฟรมต่อวิก็พอใช้ได้แล้วนะไม่ได้แย่นะ
แต่แต่พี่ถ่ายงานแต่งไงมันต้องบางบางบางจังหวะ
อืม
moment ที่เข้าก่อนหรืออะไรเงี้ย
มันต้องรัวหน่อย
พี่ว่าเออ
Okay.
รัวหน่อย
รัวหน่อยมัน
เอ
มัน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 ทันมันทัน
อ อ่ะ
ก็ก็เอาเอาตามจริงเนี่ยถือว่าก็ตอบโจทย์ได้ดี
สมราคา
สมราคาสมราคา
สมราคา นะครับแล้วแถม ผมชอบอย่างของตัวนี้คือมันเป็น เอส ดี สองสล็อตไง
อืมอืมอืม
เนาะ
ใช่เพราะว่าคนชอบกลัวเรื่องปัญหาเอ่อไอตัวตัวการ์ดไอ
อืม
เอ็กซ์ คิว ดี มันค่อนข้างแพง
ครับ
คือมันมันใหญ่มันโหลดเร็วนะจริงๆเอ็กซ์
ครับ
คิว ดี มันก็มีข้อดีของมันมันมีข้อดีข้อเสียที่มันมันเรามันแล้วแต่ว่าคนเลือกใช้ดีกว่า
ครับ
เออถ้าโดยส่วนตัวถามว่า โอเคไหมโอเคถ้าอะไรสำหรับเดินท่องเที่ยว
อืม
ทั่วไปสำหรับคนทั่วไปเอาไปใช้นี่คือคือโอเค
การจับถือเป็นไงการจับถือสำหรับตัวนี้กับ
มันก็มันก็ไซส์เดียวกับ ซี หก อ่ะ
ไซส์เดียวกันเลยเหมือนกันถ้าคน
ไซส์เดียวกันเลยมันต่างกันแค่ตัดออกบางจุดบางส่วนเท่านั้นเองพี่ก็ยังไปเอ้ยกูพูดเพราะ
happy กับซี หก
เออกูยัง happy กับ ซี หก อยู่กูจะผมหรือจะกูเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
กูว่ามีปัญหาเรื่องสรรพนามแล้วแหละ
คืออะไรอะครับพี่
เมื่อกี้มึงเดี๋ยวมึงผมเดี๋ยวมึงกูเดี๋ยวมึงอะไรวะมึงนับถือกูปะเนี่ย
อ่ะโอเคนะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บ
เออ
บรรยากาศการทำงานของ
ใช่แล้วเป็นข้อข้อโชคดีอย่างหนึ่งคือว่ารอมาเกือบสองปีแล้ว
เออ
กว่าจะได้คิวสักกับไอ้ช่างออสเพื่อนผมเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวถึงคิวพี่พี่ต้องไปสักด้วย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเก็บภาพให้
ใช่ ไม่รู้แม่จะด่าป่ะเออ
แล้วตอนร้องอ่ะตอนร้องอ่ะเก็บตอนร้อง
โอ้พี่ไม่มีร้องอยู่แล้ว
เฮ้ย จริงก็เปล่า
ไอ้ร้องมีแต่พวก on air พี่บอกเลย ถ้าร้องแบบร้องดัง on air
กูไม่ร้องกูสลบไปเลย
บทวางยาสลบกูด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศในการทำงานของเขา แต่ถึงเวลาตอนช่วงช่วงนั้นเราจะเอาเราจะใช้เลนส์
ครับ
macro กับกล้องตัวนี้ก็ยังยังจะลองถ่ายอยู่ในช่วงสภาพแสงน้อยแต่จะไม่ได้อธิบายอะไรเพราะตอนนั้นผมคงจะสลบไปแล้ว <laughs> โอเค
อ่ะ ครับ อ่ะแล้วก็สุดท้ายก็ฝาก channel แจ๊แจ้ของเราด้วย
ได้ครับยังไงก็ฝาก subscribe กันเยอะๆนะครับ
นะฝากด้วยฝากติดตาม
เพราะว่าจะทำทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไป
ครับผม ถูกต้อง ถูกต้อง
เออเสียงหล่อนิดนึงนะครับโอเค
ครับผมเออสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.
เอาแล้ว เป็นไรพี่ ไม่ได้วาดรูปเล่นนะอีห่าเจ็บด้วย
เก็บตอนเรา
โอ้พี่ไม่มีร้องอยู่แล้ว
เฮ้ย
โอ้พี่ไม่มีร้องอยู่นะ
เฮ้ย เหมือนทีแรกๆอะมันจะเจ็บ แต่ไปเรื่อยมันจะรู้สึกดี
น่าจะสามนะครับ